เล่นนะนะไม่ไม่ได้แป๊ะแม่ง ถ้าจริงๆไก่ที่ทอดตามมันใช้ทอดวิ่งแค่สองร้อย
ใช่ไม่เป็นไรก็ทอดก่อน
คือบอกแป้งมันน้อย
เออเวลาเทเทเหมือนพี่โจ้จะได้ไม่กระเด็นเออกวนเลยกวนเลยกวนเบาๆกวนเบาๆกวนเบาๆกวน
กวนเลยพี่กวนเลยอันนี้กวนก่อนลองดู ลอง test
โอเค
เบาๆไม่ต้องแรง
ไอ้ตังเอาเอาที่
เอาตะหลิวมาเขี่ย
เหมือนมันไม่แตก ใช่
ตะหลิวตะหลิว ไม่เป็นไรมันจมอยู่นี่มันไม่เป็นไร
อ๋ออ๋อ
ทีเนี้ยไม่เป็นไร
ไปทุบ ไปเทไก่ไว้เยอะๆ
มันหมักอยู่สองกำลัง
เอาเยอะๆนะมิ้น
เพราะว่ามันน้อยไปไงคะมันน้อยไป
ไม่เป็นไรเราลองก่อน
ไม่ใช่ลอง
อ๋อ ลองลองลอง
โอ้สวยอะสวยอะ
มัน
โอ้สวยสวยไม่ติดไม่ติด
ติดไหมมัน ไม่ติดใช่ไหม เกลี่ยหน่อยใจนะ
สวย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเบาดูแป๊บนึง
ไม่ไม่ต้องเบาไม่ต้องเบาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ต้องเบาใช่ป่ะคะ
ไม่เป็นอะไร
ค่ะค่ะ เดี๋ยวหนูเปิดให้
แรงกว่านี้มัน
ขายของ
อ่า
ขายของไหม
แสบขา
เดี๋ยวกลับมาดูไก่เรียกด้วยนะ
ได้เลยค่ะพี่สุกแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวเรียก
สวยอ่ะดู
เรียก
ให้ดูไม่ติดไม่ไหม้ไม่เหนียว
ไม่ติดไม่ไหม้ไม่เดียว
ขึ้นยกขึ้น
ขึ้นแล้วขึ้นเลย โอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้สวยมากขึ้นแล้วไก่รอเลย โอ้ เฮ้ยเป็นนวัตกรรมที่ใหม่ล่าสุด ที่ไม่เคยมีใครทำ มีร้านเราทำ ขายไก่ทอดสิบบาทแต่ไซส์ตัวตัวทอดตัวละสองแสนไม่มีใครทำนะ
พอล็อกตรงกลางยัง
สุดยอดเลยสีสวยมาก
เดี๋ยวพี่ตักเศษอันนี้ยังไม่สุกเหรอ
สุกแล้ว
คอยตักเศษออกหน่อย
ได้เดี๋ยวให้น้องยืนตักหน่อยเดี๋ยวไอ้อะไรวะชื่อ
โอ้ยตีเนี่ย นี่นี่นี่ อย่าตีดิอย่าตีมัน เนี่ยเนี่ยทอดเสร็จแล้วไป ไป
ไปดิ
ช่วยยก
มาลูกค้ารออยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้